ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำเป็นวันที่ 2 แล้วที่เราจะมาติดตามเกี่ยวกับการปฏิวัติวงการสื่อในบ้านเรา ซึ่งมีปรากฏการณ์สืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของระบบทีวีนั่นเองเป็นทีวีดิจิตอลนั่นเองนะคะแต่จะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมายในหลายมิติ วันนี้คุณวิทยวัฒน์ชัยปานีนะคะ ซึ่งเป็นประธานบริษัท Creative Juice นะคะยังอยู่กับเราสวัสดีค่ะคุณวิทยวัฒน์ค่ะเมื่อวานคุยกันไปในหลากหลายประเด็นบอกว่าทีวีที่
สวัสดีครับ
ทำมัลติมีเดียครบวงจรค่อนข้างจะได้เปรียบเป็นที่สนใจของโฆษณาของการโฆษณาของการซื้อสื่อได้มากกว่า
ครับ
ในส่วนของคนดู
ครับ
คิดว่าคนดูเขาจะเลือกดูแบบไหนเลือกดูยังไงคะคุณวิทยวัฒน์
คือคนดูยุคนี้เนี่ยก็จะต่างจากคนดูยุคก่อนนะครับต่างนะครับเพราะว่า
อ๋อต่างกันนะใช่ไหมคะค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยการศึกษาก็อยู่ในระดับหนึ่งการที่ได้ไปเปิดตัวเห็นอะไรเมืองนอก
ค่ะ อ่าฮะ
ก็น้อยกว่าสมัยนี้
ค่ะ
นะครับเด็กสมัยนี้ก็ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นเรียนโรงเรียนอินเตอร์กัน
ค่ะ
เยอะขึ้นนั้นได้ดูรายการต่างประเทศได้ดูอะไรเปรียบเทียบ
อืม
สมัยก่อนถ้าวงการการตลาดบอกว่า มีการทำ mass marketing
อืม
เข้าตูมเดียวสินค้าตัวเดียวขายคนทั้งประเทศได้
ค่ะ
ตอนหลังก็ต้องเกิดการแบ่งเป็น segment รายการทีวีก็จะเหมือนกัน
อืม อ่า
มันจะไม่มี mass media นะครับนั้นแต่ละคนจะเริ่มมีความสนใจในแต่ละเรื่องเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเช่นเดียวกันนะสื่ออื่นอย่างหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันการที่จะเป็นทุกอย่างอยู่ในเล่มเดียวกันมันพลิกไปมันเสียเวลา
ค่ะ เฉพาะ อืม อ่า
เดี๋ยวนี้เข้าหนังสือพิมพ์ออนไลน์
อ่าฮะใช่ใช่
แล้วก็เลือกเฉพาะ
ข่าวที่อยากตามใช่
ข่าวที่เราสนใจก็คีย์เข้าไปว่าการเมืองปั๊บมันก็ขึ้นมาเฉพาะการเมืองข่าวดาราฉันไม่สนใจอีกคนหนึ่งสนใจแต่ดาราก็คีย์คำว่าดาราบันเทิงเข้าไป
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้ข่าวพวกนั้นออกมาทีวีก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบดูข่าวคนที่ชอบดูสารคดีคนที่ชอบดูหนัง
อืม อืม ค่ะ
ละครมันก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันจะถูก
อ่าฮะ
segment แบ่งเป็นตามความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มานั่งรอดูแล้วบอกว่า
อ๋อ
โอเคคืนนี้ต้องกลับบ้าน2 ทุ่มเพื่อที่จะดูดาวพระศุกร์ตอนจบอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนมันไม่มีแล้ว
ไปดูละครอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
เขากลับกี่โมงก็ตามหนึ่งคือเขากลับกี่โมงก็ตามเนี่ยเขาต้องดูได้
ค่ะ
นะครับเรียกดูย้อนหลังได้ซึ่งเทคโนโลยีของดิจิทัลมันทำได้
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองนี่จริงๆก็คือเขาเรียกดูตามความสนใจของเขา
อ่าฮะ
นะครับเขาไม่เปิดแช่ดูช่องใดช่องหนึ่งทั้งวัน
อ่าทั้งวันนะ
แล้วก็คอยมาตรงนี้หยุดไปพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูหรือสวิตช์ไปช่องอื่นหรืออะไรไม่
อ่าฮะ อื ม
เขาจะดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเขาก็ดูเฉพาะในเนื้อหาที่เขาสนใจเพราะฉะนั้นมันเป็นเปลี่ยนจากยุคที่เป็นผังรายการนี่มันเป็นคอนเทนต์ในลักษณะที่
ค่ะ ค่ะ อื
ตาม
ม
ความสนใจของผู้ดู
อืมแต่ว่าการจัดเวลาไม่ได้สำคัญละ
การจัดเวลาไม่เป็นเงื่อนไขแล้ว
ต้องเป็น prime time เท่านั้นต้องนี้
มันไม่ต้อง prime time คำว่า prime time จะหายไป
นั้นไม่ต้อง อ๋อ
นะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องกลับมาดู prime time 2 ทุ่ม
อ่า
ให้ทันเหมือนกันทุกวันนะครับฉันอยากจะดูกี่โมงวิถีชีวิตฉันทำงานกลางคืนฉันอยากจะมาดูละครตอน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
กลับบ้านตี 5 ก็ได้
อ่า ฮะ
นะครับมันก็เรียกดูได้หมด
อันนี้อะไรมาก่อนกันพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปหรือว่า
มันต้องสอดคล้องกันแต่เดิมเนี่ยเขาไม่เปลี่ยน
หรือว่าอ๋อต้องสอดคล้อง ค่ะ
เขาเปลี่ยนไม่ได้เขาก็ต้องอดดูไป
ค่ะ อ่าใช่ๆๆ
นะครับเพราะว่าเขาสมมติอย่างยกตัวอย่างคนต้องทำงานกะกลางคืนอย่างเงี้ยอดดูละครไป
กลางคืนนะอดดูละครอะฮะ
ก็ต้องมาฝากเพื่อนอัดเทปบ้างในยุคโบราณ
อาๆๆใช่ๆค่ะๆอาดูยูทูบค่ะ
ยุคนี้ก็โอเคดู YouTube ได้ นะครับแต่พอตอนนี้ตัวทีวีเองเนี่ย
จะทำได้เลย
ทำได้เลยนะครับเรียกดูจากกล่องได้เลยย้อนหลังได้เลยกลับมาช้า15นาทีไปดู
อืม อะฮะ ย้อนกลับมาดู
episode แรกได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถทำอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่
อาๆอะฮะๆ ค่ะ
ในที่สุดเนี่ยมันมาเทคโนโลยีพร้อม
อะฮะ
ผู้ชมพร้อมที่จะเปลี่ยนอยากที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดกระแสนี้อย่างรวดเร็วว่าฉันไม่ติดเงื่อนไขเวลาไม่ติดว่า
อะฮะ อืม อะฮะ
prime time อยู่ตรงไหนแล้วแต่ความสะดวกของฉันไม่ติดว่า content ของแต่ละช่องจะเป็นอย่างไรฉันเลือกดูเฉพาะตรงจุดที่ฉันสนใจตามเนื้อหาที่ฉันมีความสนใจ
อะ ฮะ เออ อา ถ้าอย่างงั้นทำโฆษณาก็คงจะยากขึ้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวต้องมาถาม
ยากมาก
ว่าจะต้องทำยังไงแล้ว
ครับ
เม็ดเงินมันจะไปอยู่ตรงไหนยังไงพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ครับ ได้ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี CLA ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรากม 5 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
นวัตกรรมของเครื่องดักจับยุง Black Hole in a Day ปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุงร้าย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย หลอดไฟดักจับที่ทนทาน Black Hole in a Day แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
มิสุมารุให้
โอ้ยพี่เข้ามาแล้วไปกันดีกว่า
มิสุมารุให้
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี CLA ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรากม 5 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโกตีถูกทิ้งกลางมาดริด
หนูมันตลกไง ไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่พี่ตูนบอดี้สแลม
ติดตามใน Unseen Football สัปดาห์นี้
นักร้องสาวที่ดังที่สุดในยุโรป เชียร์ทีมอะไร แชมป์ช่อง 3 บินไกลไปหาคำตอบถึงอังกฤษทุกช็อตเด็ดจันทร์ถึงศุกร์ 16:45 น.
ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไป
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อคุณวิทยวัฒน์ยังอยู่กับเรานะคะ ทีนี้ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วโฆษณาทำไงคะ
ครับ โฆษณาเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างเบรกยากมากเพราะต่อมามันก็จะมีการ
อืม
ข้ามได้นะครับหรือว่า
ค่ะ
ยิ่ง
อย่างเดิมเราวัดใช้ดูเรตติ้ง
ใช่ยิ่งเข้าไปดูในโลกออนไลน์ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีสปอตโฆษณาติดมาด้วยเพราะฉะนั้นโฆษณาที่เรียกกันว่าโฆษณาแฝงหรือโฆษณาที่อยู่ใน tie-in เนี่ยจะเยอะขึ้น
ใช่ใช่ อ่าฮะ tie-in เนี่ย อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องใช้ตรงนั้นกันเยอะขึ้นส่วนเรื่องเรตติ้งเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันมี
ค่ะ
prime time อย่างที่บอกแล้วคนก็จะมาแห่ดูกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีแล้วมันไม่มีปั๊บเนี่ยตอนนี้มันจะคล้ายๆกับระบบของอินเทอร์เน็ต
อ่าฮะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
คือดูจำนวนคลิก
อ่าอ่าค่ะค่ะค่ะ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะคลิกเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
แล้วเพราะฉะนั้น จะเป็นการวัดจำนวนคนที่เข้าดูโดยไม่ติดเงื่อนไขเวลา
อ่าฮะ
นะฮะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคอนเทนต์นี้ละครเรื่องนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ในอาจจะใน1สัปดาห์
อืมมีคนดูเท่าไหร่
มีคนดูสักเท่าไหร่แทนที่จะนับเป็นแต่ละวันนะครับมันก็จะเข้าสู่ระบบคล้ายๆกับออนไลน์
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
มากกว่าที่จะเป็นเรตติ้งแบบเดิมแล้วจริงๆเนี่ยความนิยมมันก็จะกระจายมากขึ้นเพราะว่ามันมีทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เดิมละครมันมีให้เลือกดูอยู่แทบจะ 2 ช่องนะขออนุญาตพูดอย่างเงี้ยแทบจะเลือกดูกันอยู่2ช่อง
อาอะฮะๆอาค่ะๆ
แต่ต่อไปมันอาจจะมีขึ้นมาอีก10ช่อง
อะฮะ
นั้นมันกระจายไปนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเพราะฉะนั้นประเภท
ค่ะ
เรตติ้ง20เนี่ย
จะไม่มีอีกแล้วอ๋อ
จะไม่มีแล้ว นะครับเรตติ้งถึง 10เนี่ยก็เก่งแล้วในอนาคตนะฮะผมว่า
อ๋อค่ะๆ
ได้ double digit เนี่ยเก่งมาก
อ๋อ
นะครับต่อไปอาจจะเหลือแต่ละรายการ5 6 ก็ถือว่าดีแล้วคือมันจะถูกเฉลี่ยไปหมด
มันคือมันเฉลี่ยไปหมด แล้วเงินนะคะเฉลี่ยไปด้วยไหมคะ
เงินก็ต้องเฉลี่ยไปด้วยเช่นกัน
เพราะเค้กมันเท่าเดิม
ใช่เพราะเค้กมันเท่าเดิมนะครับก็เฉลี่ยไปด้วยแต่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าผมคิดว่าผู้ที่ผลิตเนื้อหาหรืออะไรกว่าจะกระจายไปช่องอื่นได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
เท่าที่ดู20กว่าช่องเนี่ย
ครับ
อยู่ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมให้ครึ่งเดียวนะ
จริงเหรอ
อย่าหาว่าแช่งเลยนะครับผมว่าต้องดูเนี่ยผมว่าจะอยู่กันได้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคงต้องมีการล้มลุกคลุกคลานอ่ะอาจจะต้องระดมทุนใหม่อาจจะต้องมีคนมาเทคโอเวอร์หรืออะไรกันก็แล้วแต่
แล้วเทคแล้วยังจะได้จะรอดไหม
นะครับ ผมว่าก็มีคน
อยากลองใหม่ๆ
อยากลองเยอะอ่ะเพราะว่าเม็ดเงินมันเยอะนะครับถ้าทำได้ประสบความสำเร็จ
อ่าฮะ จะเห็นหน้าเห็นหลังสักนานไหมคะ
3 ปีอ่ะ
3 ปี
2-3 ปี
แล้วตอนนี้ที่เขาแย่งชิงบุคลากรกันมันจะ
อันนั้นน่าเป็นห่วงเพราะว่าวันนี้ยอมซื้อกันแพงแต่อีกสัก2 ปีจะรู้สึกว่ามันแพงไป <laughs> นะครับเพราะว่ารายได้มันเข้าไม่ได้พอกับค่าจ้าง
<laughs> โถ
สำหรับบางช่องที่
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังดูแล้วประโยชน์ที่จะได้สูงสุดคือคนดู
คนดูก็มีทางเลือกมากขึ้น
มีทางเลือกมากขึ้น
นะครับก็นั่งดูกันใครไปไม่รอดก็ตายไปก็คนดูก็ไม่เกี่ยวนะฮะก็
<laughs> ยังไงฉันก็ดีได้ประโยชน์คนดูได้ประโยชน์สูงสุดวงการโฆษณาเหนื่อยมากขึ้น
สบาย ครับ ครับ เหนื่อยมากขึ้นสับสนมากขึ้นหน่อยแต่ว่าก็
อาจจะเงินจะ
โอเค
ต้องกระจายมากขึ้นด้วยไหมคะ
เงินกระจายมากขึ้นแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ลดนะครับตรงข้ามก็อาจจะเพิ่มด้วยซ้ำไปเพราะว่าจากเดิมเนี่ยใช้เงิน20
อ่า
ล้านสามารถครอบคลุมคนดูได้20 ล้านจากไม่กี่ช่องตอนนี้ถ้าจะครอบคลุมคนดู20
อ๋อ
ล้านเท่าเดิมอาจจะต้องลงสัก
อาจต้องมากขึ้น
15 ช่องสมมตินะครับมันก็อาจจะต้องใช้ช่องเดิมอยู่ก้อนหนึ่งก็ต้องบวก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 เข้ามาผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่ม
อ๋อ
10-15%
อย่างนี้แบบว่าเจ้าคนที่ผลิตสินค้าก็ต้องใช้เงินมากขึ้นกว่าเดิม
ต้องใช้เงินมากขึ้นผมเชื่อว่าเพราะว่ามันถึงจะกระจาย
โอ้นี่ก็เป็นการปรับตัว เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่คนที่ใช้เงินมากขึ้นคือผู้ผลิตสินค้า
ได้ทั่ว นะครับ ครับ
คนที่ทำงานหนักในเชิงกลยุทธ์มากขึ้นคือคนทำโฆษณา
คนทำโฆษณาคนวางแผนมีเดียเนี่ยจะวางแผนยากขึ้นมาก
มีเดีย ยากขึ้นแต่คนที่จะได้เงินน้อยลงคือเจ้าของสถานี
ใช่เพราะว่าถูกกระจายถูกตัวหารถูกตัวหาร
ถูกแชร์ไป เอาละนี่เป็นปรากฏการณ์โดยภาพรวมซึ่งเราเห็นภาพครบทุกมิตินะคะอย่างที่คุณวิทยวัฒน์ได้เล่าให้เราฟังว่าเราจะเห็นอะไรบ้างในปีนี้จะเห็นส่วนไหนอีก 2-3 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่น่าติดตามอย่างยิ่งนะคะเรียกว่าคึกคักและดุเดือดจริงๆสำหรับวงการสื่อในบ้านเราวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณวิทยวัฒน์ชัยปานีนะคะประธานบริษัท
ต้องดู <laughs> แน่นอน
Creative Juice ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ กระดูกถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เด็กคิดเด็กทำมีวิธีการเติมแคลเซียมให้กระดูกแข็งแรงมาฝากกันค่ะ
เลือกดื่มนมและอาหารที่มีแคลเซียม เลือกรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ผลิตภัณฑ์จากนมอื่น ๆ เช่น โยเกิร์ต ชีส หรือนมเปรี้ยวค่ะ วิตามินดีและแมกนีเซียม หลายคนคงสงสัยว่าคืออะไร สารอาหารเหล่านี้อยู่ในจำพวกปลาแซลมอน เห็ด ไข่แดง และแสงแดด โดยเราควรรับแสงแดดอ่อน ๆ ในช่วงเช้าและเย็น ประมาณ 10-15 นาทีต่อวันค่ะ หลีกเลี่ยงผักที่ยับยั้งการดูดซึมแคลเซียม เช่น ผักโขม มันเทศ รำข้าวสาลี สุดท้ายควรหลีกเลี่ยงเหล้า บุหรี่ ชา กาแฟ และน้ำอัดลมค่ะ
เด็กคิดเด็กทำอย่างเราควรเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะจบ